ถอยถอยอีกนิดนึง <laughs> จะได้มุมกว้างหลายหลายกล้อง
ค่ะรักใต้ร่มไทรนะคะผ่านไปเพลงคู่ของเรานะคะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ช่วงนี้นะคะเราจะให้ท่านแสดงความคิดเห็นนะคะว่าวงดนตรีไทยวงคำหอมเป็นยังไงนะคะการแสดงของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ อบอุ่นวันนี้อบอุ่นมากเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาทางไกลนะคะจากอำเภอบ้านม่วงโน้นนะคะ คำตะกร้านะคะคำตะกร้าด้วยนะคะมีปากกาหรือเปล่าคะคุณน้องคะ ไม่มีเอานี้ ค่ะน่ารักมากเลยนะคะ คนละชุดไปเลยนะคะ ได้ค่ะฉีกเลยค่ะ ถ้าติดต่อรับประแทงที่บ้านม่วงก็ได้นะคะคำตะกร้าก็ได้ค่ะ พวกเราพร้อมกับฟรีค่ะท่านประธานบอก
<laughs>
จะไปกินแกงหน่อไม้ขอแค่แกงหน่อไม้กับหมกหน่อไม้พอนะคะ ใช่ เดี๋ยวจะไปทานที่โน่นนะคะคำตะกร้า บ้านม่วง
บ้านม่วงน่าจะปีหน้าประมาณมีนาคมค่ะ จะเชิญอยู่จ้า
โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะเราจะรอหนังสือจากท่านนะคะโทรศัพท์มาก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะผ่านหัวหน้าไพจิตรค่ะ เพราะว่าจะทำบุญหาลูกชายแล้วจะเชิญมาค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะเราไปเล่นให้ค่ะเราไปเล่นให้ค่ะ
นึกมานานแล้ว <laughs> มายืนตรงนี้
อ๋อสาธารณสุขเสียงชมใส่ปรบมือหน่อยค่ะสาธารณสุขอำเภอบ้านม่วงนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นเพื่อนพี่วรรณพรค่ะ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยมาดู
โอ้มีแต่สาธารณสุขทั้งนั้นเลยเราเป็นครู
ค่ะ <laughs> เราเป็นครู
ขอบพระคุณนะคะจากบ้านม่วงนะคะ
ค่ะ ไอ้นาก็มาพยาบาล อ่ะ
ค่ะ
อันนี้หวานใจผู้ช่วยคำตะกร้า
ไหนอากาศอำนวยโอเคเอาสวยค่ะอากาศอำนวยสวยนะคะ
อากาศอำนวยสองค่ะ พยาบาลจากอากาศด้วยสอง
ตะกร้า โอ้อากาศอำนวยนะคะเอารูปหล่อเหรอคะจากอากาศอำนวย
เออนนสาวก็ม
โอ้โหี
มาโชว์ตัวหน่อยโรงพยาบาลอากาศ
น่ารักจังเลย
อันนี้โรงพยาบาลอากาศ
ค่ะโรงพยาบาลอากาศนะคะ
มา
ค่ะ
เออ
อ๋อเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ไพจิตรทุลคร
ค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะ
ศิษย์เก่าอาจารย์ไพจิตรทั้งหมดเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ
<laughs> กำแพงแสนโรงพยาบาลกำแพงแสน ค่ะ แต่ก่อนเคยอยู่บ้านม่วง
ค่ะและอีกสองเพลงนะคะก็คือราตรีประดับดาวนะคะพี่โต้ร้องโดยอาจารย์วิลาบันสามชั้นนะคะสามชั้นนะคะพี่โต้ขา
พี่น้อย
สามชั้นอย่างเดียว
เพลงกล้วยไม้ไม่มีบ่เพลงกล้วยไม้
สามชั้นอย่างเดียวค่ะ
บ่อยากฟังเพลงกล้วยไม้มีไหม ค่ะ เพราะว่าตอนกินเลี้ยงอยู่บ้านม่วงพี่เขาจะร้องเพลงกล้วยไม้ให้ฟังนะคะ
จะ
กล้วยไม้เอ่ยกล้วยไม้ ค่ะ อยากฟังเพลงนี้ ขอก็ได้ แต่ต้องไปเพลงเก่าเก่าได้จังได้
ค่ะหวานใจพงกระวงพาเพื่อนๆมาชมดนตรีไทย
หาโน้ตก่อนนะท่าน
ค่ะ ท่านที่เห็นอยู่ข้างหน้าคืออดีตของอำเภอบ้านม่วงค่ะเป็นหัวหน้าของหวานใจพงกระวง
เออราตรีประดับดาวก่อนก็ได้ นาเฮ็ดแบบมือเนี่ยนะ
ตอนนี้ท่านเกษียณมา น่าจะเกษียณมานาน หัวหน้าเกษียณมาถึง 20ปีหรือยัง
ทดสอบสามชั้นอย่างเดียว
นาไพจิตรบ่
ก็เลยมาชมมาเยี่ยมนะคะตอนนี้แสดงดนตรีที่สระพังทอง
ใส่ไทยร้อง
ในคนนี้ค่ะทางนี้ค่ะทางขวา
โอ้ทางนี้ <laughs> เอ้ย
วันนี้
มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้เพลง
แส น สุ
เพลงไทยเดิมไม่มีลิขสิทธิ์หรอกไม่มี
ด ยินด
มันเก่ามากกว่าเต้
ี พระจันทร์
เพลงราตรีประดับดาวเต้
วันเพ็ญ วันนี้ แสน สุด ยินดี พระจันทร์ วัน เพ็ญ ขอเชิญสายใจ เจ้าไป ไห งเล่น ลมพัด เย็นเย็น หอมกลิ่นมาลีเอ่ย หอม ดอก หอมดอกราตรี แม่ไม่ สดสี หอมดี น่าดม เอ่ยเหมือนงามน้ำใจ เอ่ย แม้ไม่คำคม เอ่ยกิริยา น่าชม สมใจ จริง เอ่ย
อายุกี่ปีแล้วคะ สาธุ ขอให้ได้นะคะวันนี้ <laughs> เพิ่ง64เกษียณ ทีหลังพี่วรรณพรนิดนึง <laughs> แต่ก่อนก็ทำงานด้วยกันกับพี่วรรณพร ค่ะ